สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ เป็นวันที่อยู่เบลเยียม วันสุดท้ายก่อนที่จะบินกลับเมืองไทยนะคะ ก็วันนี้โฟก็เลยอยากจะมาเล่าความรู้สึกเนาะว่ารู้สึกยังไงอยู่เมืองไทยกับอยู่เมืองนอก อันไหนมันดีกว่าแล้วทำไมถึงอยากกลับย้ายไปอยู่ อยากกลับไปอยู่เมืองไทยทั้งที่แบบมีโอกาสมาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วอะไรแบบเนี้ยเนาะเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะแบบก็คงจะอยากรู้เนาะสำหรับสาวๆที่แบบ กำลังจะเดินทางมากำลังจะย้ายมาอยู่ต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยเนาะแต่สำหรับโฟนะในความรู้สึกของโฟคือ โฟชอบใช้ชีวิตอยู่ทั้งสองที่ก็คือทั้งอยู่ต่างประเทศแล้วก็อยู่เมืองไทยเพราะว่า โฟเป็นคนชอบเดินทางแล้วก็ ชอบแบบชอบเรียนรู้อะไร ใหม่ๆ มันก็เลยมีความสุขทั้งสองที่เพราะว่าบางคนหลายๆคนก็ถามเนาะเขาก็เป็นห่วงว่าอุ้ยพี่โฟจะย้ายมาอยู่ต่างมาอยู่กลับมาอยู่เมืองไทยหรออะไรเงี้ยแล้วแฟนล่ะอะไรเงี้ยแล้วอยู่ที่นั่นมันไม่ดีหรออะไรเงี้ยคือก็อยากจะบอกว่าคือจริงๆอ่ะมันดีทั้งสองที่สำหรับโฟนะแต่บางคนสำหรับ เมียฝรั่งมาดามบางคนก็อาจจะชอบเมืองไทยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า เพราะว่าแบบเอ้ยบ้านเรามีอาหารนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่สำหรับโฟบอกเลยนะคะว่าคือโฟชอบทั้งสองที่นะคะคือชอบทั้งเมืองไทยแล้วก็ ชอบทั้งอยู่ต่างประเทศ มันมีข้อดีมันมีข้อดีต่างกัน จะถามว่า แล้วมันมีข้อเสียไหม ข้อเสียมันก็มีนะแต่ว่า โฟมองเห็นข้อดีมากกว่าโฟก็เลยจะเล่าให้ฟังว่าคือสำหรับเหตุผลของโฟอ่ะมันอาจจะแตกต่างจากคนอื่นเนาะคือโฟกลับไปเมืองไทยอ่ะเพราะว่าคือโฟมีงานโฟมีธุรกิจเนาะความ เป้าหมายของโฟก็คือโฟอยากไปทำงาน coaching แล้วการที่อาศัยอยู่เมืองไทยเนี่ยมันโอกาสมันมากกว่าเพราะว่าโฟสามารถที่จะใกล้ชิดกับสาวๆใกล้ชิดกับลูกค้าพูดง่ายๆว่าคือใกล้ชิดกับลูกค้าได้มากกว่าแล้วก็มีโอกาสที่จะแบบ ต่อยอดได้มากกว่า มันก็ทำให้แบบคือมันดีกับงานของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโฟก็ยังมีสนใจในเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะซึ่งโฟมองเห็นโอกาสของการที่โฟกลับไปอยู่ที่เมืองไทยนะคะโฟก็เลยตัดสินใจที่จะ แยกหมายถึงว่าอยู่ห่างจากแฟนจากแพทริกเนี่ยสักระยะหนึ่งแล้วก็ สำหรับตัวของแฟนเองนะคะสำหรับแพทริกเองเนี่ยคือเขา ก็มีงานที่สามารถที่จะย้ายกลับไปที่ทำที่เมืองไทยได้โดยที่ว่ารายได้อะเรากินเงินเดือนรายได้ ของยุโรปนะคะมันก็เลยเป็นโอกาสดีนะคะทั้งสองที่อยู่เบลเยียมก็ได้อยู่เมืองไทยก็ได้แต่ทีนี้คือว่า plan ของเรานะคะเราคิดว่าแบบกลับไปอยู่เมืองไทยเนี่ยเพราะว่าโฟเองโฟต้องบอกเลยนะคะว่า ที่โฟแต่งงานกับต่างชาติแต่งงานกับฝรั่งเนี่ยโฟก็ไม่ได้มีเป้าหมายที่จะย้ายมาอยู่ต่างประเทศถาวร เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่เราแต่งงานกันแรกๆเนี่ยโฟกับแพทริกก็คุยกันไว้แล้วว่าเราอาจจะอยู่ต่างประเทศสัก 4-5 ปีหรือ10 ปีอะไรเงี้ยเราก็ย้ายกลับมาทำธุรกิจแล้วก็มาทำอะไรอะไรที่เมืองไทยซึ่งอันเนี้ยมันเป็น plan ชีวิตของโฟตั้งแต่แรกแล้วแต่ทีนี้ว่ามันก็มีความโชคดีที่ว่าเราสามารถ ทำได้ก่อนเวลาที่เราวางไว้นะคะก็เลยอันนี้ก็เลยเป็นเหตุว่าโฟก็ดีใจที่จะได้กลับ ไปอยู่เมืองไทยนะคะแต่ทีนี้ว่าในช่วงปี2ปีแรกอ่ะก็ไม่ได้แบบว่าคือจะกลับไปแบบถาวรแบบไม่กลับมาเบลเยียมเลยเพราะว่า เราก็ต้องรอช่วงระหว่างที่ตอนเนี้ยกำลังทำเรื่องขายบ้านทำเรื่องการย้ายบ้านเพราะว่าแพทริกก็จะย้ายไปอยู่คอนโดที่ใกล้ที่ทำงานอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยอาจจะแบบไปไปมามาแพทริกอาจจะบินไปโฟอาจจะบินกลับมาหลังจากที่ อยู่ได้สัก6เดือนหรือว่าปีหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะยังบินกลับมาอยู่ได้ ก็เลยแบบมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบคือยิ่งใหญ่แล้วก็แบบว่า <laughs> ดูแบบดูน่าเศร้าอะไรขนาดนั้นแล้วเพราะว่าคือมีหลายๆคนที่แบบคือเป็นห่วงว่าเฮ้ยต้องแยกกันอยู่กับแฟนอะไรแบบเนี้ย แต่ซึ่งตรงนี้แหละที่โฟจะบอกว่าเห็นไหมว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีของการของคู่รัก long distance นะคู่ของโฟเนี่ยนะคะเพราะว่า เราก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาก่อนแต่งงานแล้วช่วงที่รอวีซ่าอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้จะต้องเป็นอีกช่วง step หนึ่งทีนี้ก็คือจะเป็น My Love My Story เดี๋ยวก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้สาวๆหลายๆคนด้วยที่แบบว่าเอ้ยอยู่ห่างแฟนอะไรแบบเนี้ยจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบไม่ใช่เรื่องที่น่าเศร้าหรือว่าอะไรเลยนะแต่ว่าคือมันเป็นเรื่องของแบบคือความรักที่แบบมันยิ่งจะทำให้ความรักของเรามันมีความมั่นคงมากขึ้นแล้วทีนี้ถามว่า ถามถึงเรื่องข้อดีข้อเสียเนาะสำหรับโฟอะโฟว่า อยู่เมืองนอกนะคะมันถามว่าคือข้อเสียมันมีไหมมันก็สำหรับโฟนะโฟว่ามันแค่เรื่อง จะว่าอะไรดีอ่ะจริงๆ ก็ไม่อยากจะพูดถึงเพราะว่าโฟก็ไม่ได้มองเห็นข้อเสียอะไรมากส่วนใหญ่จะมองเห็นแต่ โอกาสเพราะว่าเราเป็นคนชอบเรียนรู้ แต่ว่าถ้าตามโดยทั่วไปก็อาจจะเป็นเรื่อง แต่ในส่วนของที่โฟอยู่นะคือมันจะลำบากเรื่องถ้าไม่มีรถว่าขับรถไม่เป็นอย่างโฟเนี่ยโฟจะมองเห็นแต่สำหรับคนที่ขับรถเป็นแล้วก็ บ้านอยู่ใน center อยู่ในตัวเมืองเนี่ยจริงๆแล้วถามว่า ก็ไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะ เรื่องของ สังคม เรื่องของสังคมถ้าเราได้ภาษา ถ้าเราเก่งภาษาแล้วเราเป็นคนที่แบบ ชอบเข้าหาผู้คนจริงๆแล้วอยู่เมืองนอกอ่ะจะเป็นโอกาสมากกว่านะเพราะว่าคือเรามีโอกาสได้รู้จักคนใหม่ๆรู้จักวัฒนธรรมอะไรแบบเนี้ย โฟก็เลยมองว่า มันไม่ใช่ข้อเสียทั้งหมดไม่ใช่ข้อเสีย 100% นะคะ ทีนี้ถามถึงเรื่องว่าแล้วอาหารการกินอะไรแบบเนี้ย ใช่ถ้าคนอยู่ในแบบในเมืองที่ไกลแบบอยู่ไกลจาก center อะไรเงี้ยคือใช่เรื่องของอาหารเนี่ยมันไม่ได้มีตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนบ้านเราก็อาจจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่สะดวกสบายแล้วก็เรื่องของแบบอ่ะร้าน shopping mall ใช่ไหมสาวๆที่ชอบช้อปปิ้ง shopping mall มันไม่ได้มีแบบเหมือนเกลื่อนเหมือนบ้านเราเนาะมีตึกสูงๆมีแบบว่าคือ เป็น ร้านช้อปปิ้งอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวพาออกมาเดินก่อนอันนี้โฟมารอแพทริกพอดีรอจะไปกิน จะไปนั่งดื่มกาแฟกันก็เลยโฟก็เลยขอลงที่โบสถ์ลงที่โบสถ์แล้วก็มานั่งรอนางเดี๋ยวนางขับรถกลับมานี่จะถามถึงเรื่องว่าช้อปปิ้งใช่ปะช้อปปิ้งอ่ะมันไม่ได้มีห้างแบบห้างเหมือนบ้านเราจะเข้าออกตรงนั้นตรงนี้อะไรแบบเนี้ยมันก็เลยอาจจะรู้สึกว่า มันไม่ค่อยสีวิไลเหมือนบ้านเรา มันก็จะเป็นแนวนั้น สำหรับโฟอ่ะโฟพูดคร่าวๆแค่นี้ให้ทุกคนมองเห็นภาพ สรุปนะคะว่าถามว่าชอบอยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกมากกว่า โฟก็บอกได้ว่าชอบทั้งสองที่เพราะว่าโอกาสมันมีทั้งสองที่อยู่เมืองไทยก็โอกาสดีอีกแบบหนึ่งอยู่เมืองนอกก็โอกาสดีอีกแบบหนึ่ง สำหรับโฟมีความคิดเห็นยังไงโฟก็ยังสนับสนุนแล้วก็ยังอยากจะส่งเสริมให้สาวๆเนี่ยมีโอกาสได้มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนาะมันมีอะไรดีๆกว่าที่เราคิดนะคะ มากกว่าที่เราจะกลัวเพราะว่าบางคนน่ะก็ค่อนข้างที่จะกลัวว่าเฮ้ยแบบไม่เคยแบบไปอยู่จะอยู่ได้ไหมอะไรยังไง บอกได้เลยค่ะคุณว่าเวลาที่คุณได้มาแล้วคุณจะชอบคุณจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยแบบชีวิตนี้เกิดมาทั้งทีเนี่ยใช้ชีวิตให้มันคุ้มนะคะบ้านเราเมืองไทยเราอะเราบ้านเราที่นั่นเราเกิดที่นั่นโตที่นั่นยังไงยังไงนะคะในบั้นปลายชีวิตอะเราก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยได้แต่ว่าคือให้กอบโกยเอาเงินเอาทองเอาความรู้เอาประสบการณ์แล้วก็กลับไปยิ่งใหญ่อีกครั้งกลับไปเป็นแบบ คือกลับไปใช้ชีวิตที่มันแบบคือเพิ่มระดับคุณค่าให้กับชีวิตนะคะหลังจากที่เรามาใช้ชีวิตแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เมืองนอกเนาะสำหรับวันนี้นะคะโฟก็ วันนี้อากาศสดชื่นมากคือแบบมัน อากาศดีวันนี้เป็นช่วงมันจริงๆมันใกล้เข้าช่วง fall แล้วแหละช่วงฤดูใบไม้ร่วงเห็นไหมว่าคือ ใบไม้เนี่ยมันจะเริ่มเป็นสีเหลืองละมันก็เริ่มมีใบไม้ร่วงละแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่แบบ wonderful day นะคะเป็นวันที่สวยๆสวยงามอีกวันหนึ่งนะคะแล้วก็เป็น memory ที่สวยงามนะคะที่เมืองนี้นะคะเบลเยียมลีโอโปลสบรึกนะคะก็โอเคนะคะทุกคนวันนี้โฟก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะหลังจากที่โฟไปถึง airport เนี่ยแล้วเดี๋ยวจะถ้าไลฟ์ได้โอ้ไม่แน่ใจว่าจะไลฟ์ได้หรือเปล่านะคะถ้าไลฟ์ไม่ได้ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันที่เมืองไทยเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายค่ะ